大家好，学生，你好，我是老师。今天我们来学习汉语，我们来学习是颜色นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนออนไลน์กันนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องสีต่างๆอ่ะ 跟你们读，跟你们看。红色红色สีแดง 粉红色粉红色สีชมพู 黄色黄色สีเหลือง 绿色绿色สีเขียว 白色白色สีขาว 黑色黑色สีดำ 蓝色蓝色สีน้ำเงิน 紫色紫色สีม่วง 灰色灰色สีเทา 棕色棕色สีน้ำตาล 米色米色สีครีม อ่ะ ทีนี้เรารู้คำศัพท์ภาษาจีนแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เวลาเราจะถามว่า คุณชอบสีอะไรนะคะ คุณชอบสีอะไร นักเรียนสามารถถามได้ว่า你喜欢什么颜色คุณชอบสีอะไร อ่ะ ว่าถ้าเราจะตอบว่าฉันชอบสีแดง我喜欢红色อ่ะ ถ้าเราชอบสีเหลือง我喜欢黄色อ่ะ ตัวอย่างถ้าชอบสีดำ我喜欢黑色อ่ะ นี่คือเป็นอ่าเป็นการตอบคำถามระหว่าง你喜欢什么颜色และเราก็ต้องตอบว่า我喜欢我喜欢แปลว่าฉันชอบ แล้วก็เติมด้วยสีที่เราชอบนะคะ今天我们来学习下课นะคะ ก็จบการเรียนภาษาจีนออนไลน์เพียงเท่านี้นะคะ再见。